มีข่าวดีมาบอก ที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติมาตรการการช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มกำลังซื้อช่วงโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม เพื่อดูแลประชากรประมาณ สี่สิบ กว่าล้านคนเป็นการเร่งด่วน โดยเฉพาะมาตรการทางเศรษฐกิจอย่างโครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน ที่มีการเพิ่มวงเงินและขยายเวลาการจ่ายเงินออกไปอีกหนึ่งเดือนครม.ไฟเขียวเพิ่มวงเงิน ม สามสิบสาม เรารักกันให้อีกคนละ สองพัน บาท ขยายเวลาการใช้สิทธิ์ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีรอบการจ่ายเงินวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเงิน สองพัน บาท โดย ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นจำนวน สอง สัปดาห์ และให้ใช้เงินไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เย้ ยินดีด้วยนะคะกับทุกคน